รวบหนุ่มแผนสูงลักพาตัวเองใช้เป็นข้ออ้างขอหัวหน้าไม่ไปทำงาน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคนที่ขี้เกียจไปทำงานนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะมีโมเมนต์นี้กันบ้าง ที่โอ๊ยวันนี้ขี้เกียจจังไม่อยากไปทำงานจังแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไป แต่เชื่อว่าไม่มีใครที่ขี้เกียจได้เท่ากับหนุ่มคนนี้แล้วล่ะค่ะ ถึงกับกุเรื่องที่แบบทำเป็นสร้างสถานการณ์ว่าตัวเองนั้นโดนลักพาตัวแต่ความจริงแล้วน่ะลักพาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นข้ออ้างว่าไม่ไปทำงาน ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินว่าพบชายคนหนึ่ง ถูกมัดมือไพล่หลังนอนอยู่กลางถนน ก็เลยไปที่เกิดเหตุ แล้วก็เจอชายที่แบบถูกมัดมืออยู่จริงๆ ทราบว่าชื่อนายแบรนดอนนะคะ อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองเราชายคนนี้เนี่ยก็ได้เล่าว่าถูกชายสวมหน้ากากสองคนลักพาตัวมานะคะ โดยเอาของแข็งเนี่ยทุบหัวจนสลบเลย ยัดใส่รถแล้วก็พามาทิ้งไว้ตรงจุดดังกล่าวที่ตำรวจมาพบนะคะ แต่ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ เพราะว่าภายหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีกลิ่นตุๆนะ มันแบบมีพิรุษนะ มันแปลกๆนะ ก็เลยทำการสอบพยานหลักฐานทั้งบุคคลแล้วก็วัตถุจนถี่ถ้วนแล้ว สุดท้ายก็ได้รู้ความจริงว่าไม่ได้มีการลักพาตัวแต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรด้วย ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะแบรนดอนเนี่ยอ้างว่าคนร้ายลักพาตัวเขามาเรียกค่าไถ่ แต่ตำรวจกลับไม่พบหลักฐานสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขาเลย จึงหันไปสอบปากคำเข้มกับเขาแทนนะคะ สุดท้ายเนี่ยหนุ่มคนนี้ก็เลยยอมรับนะคะว่าเขาเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาเอง สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเอง ทำเป็นเอามือโดนมาจับมัดนู่นนี่นั่นนะคะ ให้เหมือนกับว่ามีคนลักพาตัว แต่ที่เขากุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าเขาขี้เกียจไปทำงานมาก ก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมา คว้าเข็มขัดมามัดมือมัดเท้าตัวเองนะคะ โดยการเอาผ้าพันคอมามัดปากตัวเอง คว้าเข็มขัดมามัดข้อมือตัวเอง แล้วก็เดินเอาตัวเองเนี่ยไปทิ้งอยู่ในจุดเกิดเหตุ รอให้มีคนมาเห็น แล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ บทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายหนุ่มแบรนดอนของเรานะคะ ก็ถูกจับกุมในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ข้อหาแจ้งความเท็จ แล้วยังถูกไล่ออกจากบริษัทอีกด้วยค่ะเพราะว่าเจ้านายเนี่ยมองว่าขี้เกียจจนเกินไปแถมยังโกหกอีกด้วย ก็ไม่สมควรที่จะเป็นพนักงานต่อไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าคือถ้าขี้เกียจยังไงก็อย่าทำถึงขั้นนี้เลยนะคะ ยังไงก็การทำงานมันก็ทำให้เรามีเงินเนาะ เราต้องอดทนสู้ๆกันต่อไปนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ